วันนี้จะคุยเรื่องผ้าบังสุกุลหรือผ้ามหาบังสุกุล ผ้าบังสุกุลหรือผ้ามหาบังสุกุลพิธีกรมักทำวุ่นเมื่อกล่าวขานโดยเฉพาะงานศพพระราชทานมักกล่าวขานผ้ามหาบังสุกุลหนุนเกินดีกองพระราชพิธีแนะนำอย่านำใช้งานเล็กใหญ่ควรนำใช้ให้ควรที่ใช้ผ้าไตรบังสุกุลการุณดีคนทั่วไปวายชีวีใช้ว่าผ้าบังสุกุล เบื้องต้นนี้จะขอกล่าวถึงผ้าบังสุกุลในยุคต่างๆพอสังเขปดังต่อไปนี้หนึ่งผ้าบังสุกุลในสมัยก่อนพุทธกาลคือผ้าเปื้อนฝุ่นเพราะเป็นชื่อเรียกผ้าห่อศพผ้าที่ตกอยู่ตามที่ต่างๆเช่นตามถนนหนทางป่าดงป่าช้ากองขยะตลาดผ้าและที่อื่นๆโดยสรุปก็คือผ้าที่ไม่มีเจ้าของหรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว สองผ้าบังสุกุลในสมัยพุทธกาลคือผ้าที่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุชักบังสุกุลจากศพจากผ้าเก่าผ้าขาดผ้าเปื้อนผ้าทิ้งผ้าตกหล่นตามที่ต่างๆและผ้าที่สาธุชนต้องการบุญทิ้งไว้ด้วยตั้งใจให้พระภิกษุพิจารณาชักบังสุกุลแล้วนำมาซักฟอกตัดเย็บเป็นสบงจีวรหรือสังฆติผืนใดผืนหนึ่งเพื่อใช้นุ่งห่มต่อมาหมอชีวกโกมารภัจหมอประจำพระองค์พระพุทธเจ้าและประจำพระองค์พระเจ้าพิมพิสารทูลขออนุญาตถวายผ้าสิไวยกะคู่หนึ่งแก่พระพุทธองค์หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ รับผ้าจากญาติโยมที่นำมาถวายผ้าที่ว่านี้เรียกว่าคหบดีจีวรคือผ้าที่ผู้ครองเรือนถวาย สามผ้าบังสุกุลในสมัยปัจจุบันคือผ้าที่ทอดไว้หน้าศพหรือทอดทับบนสายโยงหรือภูสายโยงที่โยงจากศพจากโกศใส่อัฐิจากรูปผู้ตายหรือจากพานใส่รายชื่อผู้วายชนในพิธีบำเพ็ญกุศลศพหรือพิธีทักษิณานุปทานเพื่อให้พระภิกษุได้พิจารณาชักบังสุกุล สี่ผ้าบังสุกุลตามความหมายจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พิมพ์แล้วเสร็จพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อธิบายว่าบังสุกุลคือผ้าที่พระภิกษุชักจากศพหรือที่ทอดไว้หน้าศพหรือที่ทอดบนด้ายสายสิญจน์หรือผ้าที่ ผ้าภูสายโยที่ต่อจากศพด้วยการปลงกรรมฐานว่าผ้าบังสุกุลและเรียกกิริยาที่พระภิกษุชักผ้าเช่นนี้ว่าชักบังสุกุลในภาษาบาลีใช้คำว่าปังสุกุลซึ่งแปลว่าฝั่งแห่งฝุ่นกองฝุ่นคลุกฝุ่น ห้าที่มาของคำว่าผ้ามหาบังสุกุล พระเทพสิทธิมุนีญาณสิทธิเถระพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครได้เขียนยกย่องผ้าห่อศพของนาง ปุณณทาสีที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาโดยความเป็นปฏิกูลสัญญาแล้วจึงทรงชักบังสุกุลว่าผ้ามหาบังสุกุลไว้ในหนังสือกฐินผ้าป่าอานิสงส์ทั้งนี้เพราะการชักผ้าบังสุกุลครั้งนั้นถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้เป็นปฐมบทแห่งการแสวงหาผ้ามาทำเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุในสมัยพุทธกาลทั้งทรงสอนให้พระภิกษุรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยจำเป็นคือเครื่องนุ่งห่ม ด้วยจริยาวัตรพิเศษของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สมควรเรียกผ้าบังสุกุลในครั้งนั้นว่าผ้ามหาบังสุกุล ผู้รู้ทั้งหลายทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้กล่าวว่าพุทธบริษัทคนอื่นๆไม่สมควรที่จะนำคำว่าผ้ามหาบังสุกุลไปใช้เรียกชื่อผ้าที่พระภิกษุชักจากศพหรือผ้าที่ทอดหน้าศพทอดบนสายโยงหรือทอดบนภูสายโยงในพระราชพิธีหรือพิธีบำเพ็ญกุศลศพหรือพิธีทักษิณานุปทานที่ปฏิบัติสืบสานกันในปัจจุบัน นอกจากที่กล่าวในข้างต้นแล้วผู้สันทัดกรณีในด้านพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาได้คำแนะนำว่าการเรียกชื่อผ้าในพิธีทอดผ้าในงานบำเพ็ญกุศลศพหรือในพิธีฌาปนกิจศพหรือพิธีพระราชทานเพลิงศพให้ใช้เพียงคำสองคำคือ ผ้าบังสุกุลหรือผ้าไตรบังสุกุล ในงานทั่วไปควรใช้ผ้าบังสุกุลหากเป็นงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ ควรใช้คำว่าผ้าไตรบังสุกุลอย่าใช้ผ้ามหาบังสุกุลไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพก็ตามปัจจุบันกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังแนะนำให้ใช้คำว่าผ้าไตรบังสุกุล กล่าวโดยสรุปก็คือคำว่าผ้ามหาบังสุกุลนั้นไม่ควรนำมากล่าวไม่ว่าจะเป็นงานในพิธีพระราชทานเพลิงศพหรืองานใดๆก็ตามให้ใช้เพียงคำว่าผ้าไตรบังสุกุลหากเป็นงานพระราชทานเพลิงศพหากเป็นงานทั่วๆไปแล้วควรใช้คำว่าผ้าบังสุกุลเท่านี้ก็เป็นการที่เหมาะสมแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี